อาจารย์บอกให้ซ่อมไฟวันนี้จะได้ซ่อมให้อาจารย์ไหมนี่ วันนี้จะได้ใช้ไหมพรุ่งนี้มาไฟจะดีขึ้นไหม
มันมีไขควง
ไขควงทำไมจะไม่มี
มีครับ ไฟผมก็อยากเอาเปลี่ยน
ก็เอาไฟนี้มาด้วยมาซ่อมไฟให้อาจารย์ด้วย
ติดบ่ติด มันต้องใส่หลอดของมันนี่มันต้องใส่หลอดน้อยๆนี่
ไม่ หลอดเรามีอยู่ไม่ใช่เหรอ
มันมีครับแต่มันบ่แม่นแบบนี้มันต้องใส่แบบของมัน
ไม่หลอดเอามาถอดที่เขาเอามาใช้มันยังมีอยู่ไม่ใช่เหรอ หลอดไฟอ่ะ ต้องไปซื้อใหม่เหรอ
ต้องใส่หลอดของมัน
ไม่ที่เขาถวายมาไง
ก็รู้อยู่ครับผมลองมาเปลี่ยนแล้วบางอันที่ใส่แล้วบ่ติด
ไม่ติดใช่ไหม
แต่หลอดน่ะมันใหม่อยู่ คือจั่งต้องใส่อันเก่าของมันนี่อันนี้ของ
อันนี้มันแต่ก่อนมันเคยติดไหม เนี่ยมันเป็นดำๆสังเกตมันเป็นดำๆแสดงมันเสียใช่ไหม
แม่น
ใช่ไหม เอาดูสักเช็คดูเอาหลอดนี้มาใส่ติดไหม
บ่รู้ครับมันใส่
ติดครับติด
บ่จำไปก่อน
เนี่ย หลอดมันเสียเป็นดำๆใช่ไหมน่ะสังเกตเนี่ยตอนนี้มันเสียเป็นสีดำๆเดี๋ยวเราเอาหลอดตัวนี้มาใส่ดูก็ได้
ครับ
เนี่ยเอาหลอดใหญ่มาใส่ดูก็ได้น่าจะได้ หลอดเล็กมันเดี๋ยวนี้มันทำหลอดเล็กเพราะอะไร
บ่รู้
ประหยัดหรืออะไรหรือเปล่าประหยัดไฟหรือเปล่าเป็นไปได้ไหม
บ่น่าได้จาน LED ไหม
ไม่หลอดเล็กเนี่ยมันมีคุณสมบัติอะไรสังเกตเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยใช้หลอดใหญ่นะ ใช่ไหม แสดงว่าหลอดเล็กมัน
มันให้ความสว่างกว่า
มีมันสว่างกว่า
แม่น
แล้วประหยัดไฟกว่าใช่ไหม
แม่นครับ
มัน safe เหรอจริงเหรอ
แม่นมันดีกว่าแต่มันราคาแพง
ไม่ใช่เหรอ แต่มันเสียง่ายเกิน
หลอดมาจากบาท
หลอด
บ่ได้เปิดโดน
มันมีหลอดมีอยู่ป่ะนี่หลอดแบบนี้มีอยู่ป่ะ
หลอดแบบนี้มีบักหลาย
ลองมาใส่ยัง
เอามาใส่แล้วผมว่าจะถอดแล้วก็ค่อยเอามาใส่
ไม่เอาหลอดใหญ่มาใส่มันไม่ติดเหรอ
แม่นบ่ติด
ต้องเป็นของมัน
น่าจะแม่น
ใช่เหรอ
บ่แน่ใจตรงลอง
อีกอย่างนึงนะถ้ามันไม่ติดเนี่ยต้องเช็คดูตรงนี้ มันมี
บ่มันติดอยู่ในตอนแรกมันติด
ไฟเข้าไหม
มี
ไขควงไปจุ่มดู
เอานิ้วจุ่มเบิ่ง
ไม่ เนี่ยก็เอาไขควงเช็คไฟดิพอตัวนี้ออกจุ่มน่ะไฟแต่ไฟมันแรงเข้าไป
แม่นผมรู้อยู่
มีใส่ควงเช็คไฟไหม
บ่ มันมีไฟอยู่ตามเพราะตอนนั้นเปิดติดอยู่
ใช่ไหมโอเค
แม่นเหลือแต่หลอด
หาหลอดมาใส่ นั่นแหละเขาเรียกว่าการแก้ปัญหา นะครับการแก้ปัญหา เทคโนโลยีการแก้ปัญหา ครับอุปกรณ์ในการผลิตความรู้เกี่ยวกับคุณภาพของอุปกรณ์และเครื่องมือช่างและเป็นตัวช่วยสำคัญในการออกแบบกระบวนการผลิต เช่นลดขั้นตอนในการผลิตช่วยย่นระยะเวลาในการผลิตหรือเพิ่มจำนวนการผลิตได้อย่างคุ้มค่าเนี่ยครับ อุปกรณ์นะครับ เนี่ย อุปกรณ์มีอะไรบ้างเราก็จะพูดกัน ในชั่วโมงหน้าและไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ เน้นชอบอะไร เน้นชอบเกี่ยวกับไฟฟ้าไหม มันที่ช่างที่อาจารย์ให้ทำตอนเนี้ย ก่อสร้างพวกสะสมปูน เครื่องเสียงกับต่อไฟเนี่ยเน้นชอบอะไร
มัก มักบุษยางเลย
แบบทำแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยชอบดีไว้ดีเงี้ย
ผมอยากไปเรียนตอนมขไหม
ก็ต่อดิ ก็จบม.6 ก็ไปต่อแล้วจะต่อมข.คือต่ออะไรล่ะ เน้นต้องวางเป้า
ผมสิต่อวิศวะ
วิศวะเน้นต้องเรียนอะไรหนึ่ง
วิทย์คณิต
วิทย์คณิตให้แกร่ง
ผมไปสอบถามเอื้อยผมคนหนึ่งมาแล้วอยู่ในกรุงเทพ
ฮะ
ผมไปถามเอื้อยคนหนึ่งมาแล้วในคนกรุงเทพ
เป็นรังอะไร
เพิ่นเรียนเพิ่นบอกว่า จบม.6ไปเรียนต่อก็ได้แล้วแนะนำว่าให้เรียน
ใช่เรียนต่ออยู่แต่เราจะสอบเข้าได้ใช่ไหมไม่ได้นั่นแหละแต่ไม่ทุกวันนี้ไม่ได้ยาก เน้นเฮดฟอร์ด รอบแรกเป็นรอบสะสมงานอ่ะแฟ้มสะสมงานอ่ะ จังไอ้นุ่มนี่เพิ่นน่าจะได้ รอบสะสมงานคือเฮ็ดแฟ้ม ได้เลยไม่ต้องไปนั่งสอบขอกขคอะไรเงี้ยไม่ต้องเขียนรอบแรกขึ้นรอบผลงาน ถ้าไม่ได้ก็เข้ารอบ2รอบ3รอบแรกได้เลยมันจะมีโควต้าเนี่ยถ้าสมมติว่า เนี่ยจังไอ้หนุ่มเพิ่นเรียนเนี่ยเพิ่นสิมีโควต้านักเรียนอย่าง เรียนอย่างคุณธรรมอะไรเนี่ยแหละเอาไปสมัครสอบแล้วก็ไปสอบ มันจะมีอยู่ เขาเรียกว่าแฟ้มสะสมงาน เดี๋ยวถึงเวลานั้นเจ้าก็รู้เองดอก แต่ตอนเนี้ยสิ่งที่เนนจะต้อง ที่จะ พยายามรู้ไม่รู้แต่ต้องให้รู้ก็คือให้มันแบบว่าเพราะเรียนวิศวะไม่ใช่ของมันไม่ใช่ขี้ ไก่ของคนหนึ่งวิทย์คณิตและอีกอย่างหนึ่งก็ภาษาอังกฤษอังกฤษก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าต้อง
เพิ่นบอกว่าคันขึ้นม.4แล้วมันสิเป็นคณะให้เรียนเลย
ใช่ เพราะว่าสายที่เราไปเรียนอ่ะมันเป็นสายวิทย์อยู่แล้วพวกที่จะไปเรียนเนี้ยต้องเรียนสายวิทย์ โดยตรงแต่โรงเรียนปริยัติเราส่วนมากมันจะเปิดแค่สายวิทย์ ก็คือมุ่งไปเป็นตำรวจทหารกฎหมายอะไรเงี้ยเป็นพวกอะไรที่มันเกี่ยวกับ เขาเรียกว่ามันเป็นอะไรที่มันอันเนี้ย คือพี่ตะวันเนี่ยเพิ่นไปเรียนเพิ่นก็เรียนจบสายวิทย์มันว่าแต่ว่าเพิ่นไปบ่ได้เพิ่นก็เลือกเรียนเป็น สายภาษาได้อยู่แต่สายวิทย์มันก็จะมุ่งที่เราเรียนนะสายมุกมันก็จะมุ่งไปพวกเนี้ย วิศวะส่วนมากเด็กก็ชอบเรียนวิศวะนะครับวิศวะเกินวิศวะกะอะไรก็ว่ากันไป นั่นแหละเรียนชอบอะไรเรียนก็ไปเรียนวิศวะนินคิดว่านินจะเรียนวิศวะเกี่ยวกับอะไร
นะฮะ
วิศวะนะถ้าจะเรียนนะมันเกี่ยวอะไรมันจะวิศวะคอมวิศวะเครื่องกลวิศวะอะไรต่างหลายอย่าง
แม่นมันหลายอย่างจัด
แต่ที่เราชอบอ่ะเราคิดว่าจะเรียนวิศวะอะไร
ไฟฟ้า
ก็ดีเหมือนกัน ก็แล้วแต่เราชอบเลือกเอาเราชอบเลือกเอา เป็นวิศวะอิเล็กทรอนิกส์อิเล็กทรอนิกส์มีหรือเปล่าไม่รู้นะ วิศวะเราก็ไปดูแต่การสอบเข้ามขไม่ใช่เรื่องง่ายนะแต่แฟ้มสะสมงานมันน่าจะได้ รอบแรกแต่เราเป็นพระเป็นเณรมันจะมีโควต้าเกี่ยวกับโควต้าน่ะเขาจะมีโควต้านักเรียนทุนนักเรียนอะไรนักเรียน มันจะมีอย่างนักเรียนดีอะไรเงี้ยแหละ มันจะมีอยู่
ก็ ซื้อก็ได้
ไม่ได้สึกเราส่งผลงานไปให้เขาขึ้นม.6 อ่ะ
อืม
เราทำผลงานอ่ะเดี๋ยวคอยเบิ่งไอ้ซุ้มไอ้เนี่ยซุ้มไอ้เนตซุ้มไอ้อย่างถ้ามันจะเรียนอ่ะมันจะทำแบบไม่ก็ถามไอ้หนุ่มอ่ะไอ้หนุ่มเพิ่นก็ไปสมัครเพิ่นเคยไทยปอดอยู่เนี่ย จังไอ้หนุ่มไอ้แทนเนี่ย เพิ่นก็เข้าสอบรอบแรกได้รอบแรกเลย แต่ไปสอบข้อเขียนไปสอบอะไรปั๊บไปสอบสัมภาษณ์ตอนนั้นมันค่าโควิดไง มีรายชื่อขึ้นเขาคัดเลือกได้มีรายชื่อแล้วมันก็ไปสอบสัมภาษณ์สอบอะไร
สอบสัมภาษณ์
สัมภาษณ์ก็ถามว่า แนะนำตัวเราก็แนะนำตัวว่าจะนี่นิดๆหน่อยๆใช่ไหมล่ะแล้วก็จะถามว่าทำไมต้องเรียนสาขานี้ทำไมต้องชอบเรียนอย่างนี้อนาคตจะอะไรแล้วแต่เขาคำถามเขาจะถาม เราก็ตอบไปตามนั้น เราต้องไม่ต้องซีเรียสบางคนบอกว่าพอเจอสัมภาษณ์เนี่ยเราจะซีเรียสเหมือนตอนอาจารย์สอบครูได้อะ สอบครูได้ปีสอบครูได้ตอนที่สอบตั้งแต่10 ปีที่แล้วมันจะซีเรียสนะต้องไปท่องนะถ้าสมมติว่า ไปสอบครูอยู่จังหวัดนั้นต้องไปท่องอะไรคำฝันของจังหวัดนั้นให้ได้อย่างเงี้ยเขามักจะถามแบบนั้นแต่ก่อนอ่ะแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ถามเท่าไหร่เขาไม่เน้นเรื่องความจำเท่าไหร่เขาจะถามแนวคิดแนวอะไรเงี้ย เช่นอาจารย์เขาบอกว่า สอบเป็นครูเพราะอะไรอะไรกันทำไมถึงอยากเป็นครูอะไร เป็นครูอยู่แล้วทำไมถึงอยากสอบถึงมาสอบครูอีกอย่างเช่นอาจารย์ก็บอก อาจารย์ก็เป็นครูสอนพระเณรก็เลยอยากมีประสบการณ์ไปสอน นักเรียนที่เป็นไม่ใช่พระเณรอะไรเงี้ย
บ่ต้องสึกบ่จ้ะ
ไม่สึก
เรียนนำเพิ่นเด้
หมายถึงว่า
อันไปเรียน
ตอนไปเรียนก็ต้องสึกนะครับมข.ถ้าเรียนมหาลัยข้างนอกอ่ะ
ต้องสึก
ต้องสึกไปเรียน
แต่คันเอาใบนี่ไปได้อยู่
แต่ตอนสมัครเราเป็นเณรเราก็เอาบัตรใบสมัครไปสมัครได้
เราค่อยสึก
สอบได้แล้วค่อยสึก ถ้าทางเลือกหนึ่งถ้าไม่อยากสึกก็ต่อมจรมจรก็สายไหนอ่ะมจรก็จะมีสายครูสายกฎหมายสายอบต ไปเป็นอบตเหรอนักกฎหมายเรียนกฎหมายไงเดี๋ยวนี้ที่ทรงนิติศาสตร์ก็มีแล้วแต่สาขาช่างไม่มีมจร ไม่มีแต่มันจะมีสายครูสายภาษาเหมือนพี่ตะวันเขาเรียน นั่นแหละเลือกเอา ถ้าเรียนเป็นพระเป็นเณรมันก็จะค่าเทอมถูกแต่ว่ามันจะไม่มันอาจจะไม่ถูก สิ่งที่เราอยากเรียนแต่เราชอบอะไรถ้าดูเราก็ดูว่าพ่อแม่เขาส่งเสียเรียนได้ไหมล่ะ อย่างต่ำอ่ะเงินค่าเทอมก็10,000กว่าบาท
หมื่นกว่า หมื่นกว่า
ใช้จ่ายเทอมหนึ่งก็โอ้ เยอะเหมือนกันนะค่าอยู่ค่ากินแต่เราอยู่ใกล้บ้านก็ไม่เป็นไรใช่ไหมล่ะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปใช่ไหม
แม่น
จากขอนแก่นเนี่ยจากตรงเนี้ยจากบ้านผือก็ขึ้นรถไปถ้ามีรถมอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์ไปใช่ไหมล่ะ
ขี่มอไซค์ไป
มันก็ไม่ไกลใช่ไหมมันก็ save ค่าใช้จ่ายแต่อาจจะเสียค่าเทอมเทอมหนึ่งก็ประมาณ
16,000
15,000 16,000เงี้ย
แม่น
ก็ไม่แพงมีไหมล่ะ
แต่
ปีหนึ่งก็จะหมดเท่าไหร่ก็กะไว้ว่าแม่ส่งไหวไหมยายส่งไหวไหม
30,000
เพิ่นได้คุยกับเพิ่นบ่ล่ะถ้าจะเรียนเงี้ย
บ่ยังบ่คุยแต่ประมาณ ม.4
ม.5ค่อยคุยว่าผมจะไปเรียนข้างนอก
แม่นม.4 ม.5นี่ค่อย
เพราะว่าเราจะได้วางแผนเรื่องการเงิน แต่มันก็กู้ได้แต่ไม่จำเป็นก็ไม่อยากให้กู้ไอ้กยศกยศแต่ไม่จำเป็นถ้ามันไม่จำเป็นอ่ะถ้าจำเป็นก็ต้องมันหาไม่ได้ก็ต้องกู้ก็ต้องดูว่าแม่ผู้ใดเจ้าอยู่กับผู้ใดตอนนี้คนที่จะ support ตอนเวลาเจ้าเรียนมหาลัยได้ เนาะ เนี่ยจักไอ้หนุ่มเนี่ยเพิ่นหางานเพิ่นทำงานด้วยเรียนด้วยเนี่ยเจ้าเฮ็ดจักไอ้หนุ่มได้บ่ถ้าเฮ็ดแบบไอ้หนุ่มได้น่ะก็หมายถึงว่า
คันเลาผมก็เฮ็ดได้
ไอ้หนุ่มเนี่ยส่วนมากแม่เพิ่นสิ ซอยส่วนหนึ่งสมมติว่าค่าเทอม10,000เนี่ยสมมติว่าเดือนหนึ่งไอ้หนุ่มเพิ่นหาเงินเรื่อยประมาณเดือนละ3,000 4,000ไหมเพิ่นก็เก็บไว้
เพิ่นก็สิช่วย
ถ้าว่าบ่หลายแม่ก็มาซอยครึ่งนึงอย่างเงี้ยอาจช่วย5,000 6,000อย่างเงี้ยเราก็เอาเงินเราก็ทำงานเนี่ยเจ้าสามารถมีความสามารถแบบไอ้หนุ่มได้เจ้าก็ บ่ได้กังวลเรื่องค่าเทอม เราจะไม่ได้พึ่งผู้ปกครองอย่างเดียวไง
เราก็ช่วยเจ้าของนำ
แล้วช่วยเจ้าของด้วยนั่นแหละเราก็ต้องหาทาง ขยันอยู่แล้วเจ้านะ บ่กินเหล้ากินยาบ่เป็นหยังดอก ถ้าสึกไปอ่ะถ้าบ่เป็นขี้เหล้าก่อนนะ